สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ทท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็จะมาสรุปสองตัวบนให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ ก็มาดูนะครับผลการสรุปนั้นจะได้เลขวิ่งอะไร แล้วก็จับคู่ได้ตัวไหนนะครับ แล้ว ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่ก็ต้องมาพิจารณาดูนะครับ เอาละครับทีนี้ก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับ การสรุปสองตัวบนงวดนี้นะครับ ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ ผลการสรุป สองตัวบนนะครับก็จะมาจากสูตรที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมไปนั่นแหละครับ ทุกสูตรจะมารวมกัน ในคลิปนี้นะครับเฉพาะสูตรบนก่อนนะครับ สูตรบนมาดูสูตรแรกนะครับ ก่อนอื่นก็ คือบอกก่อนว่า สอเสือนี่ก็คือย่อมาจากหลักสิบนะครับ นอหนูเนี่ยย่อมาจากหลักหน่วยนะครับส่วนดอเด็กนี่ก็คือย่อมาจากคำว่าเด่นนะครับ ก็คือเด่นบนนั่นแหละอันนี้หน่วยบนอันนี้สิบบนนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แต่ละส่วนนั้นก็จะมีสูตร ของ ส่วนที่หนึ่งก็คือสูตร หลักสิบ ส่วนที่สองก็คือสูตรหลักหน่วย ส่วนที่สามก็คือ สูตร เด่น บนนะครับเอามาดูสูตรที่หนึ่งกันนะครับสิบบนนะครับลุงเนียงทำไม สูตรเยอะจังเลยนะครับ ลุงเนียงแยกออกนะครับเข้าใจด้วยนะครับว่า ทำไมเหมือนเยอะที่จริง ลุงเนียงจะลง ทีละสองสองสูตรสองสูตรเอาตัวชนนะครับแต่พอเวลามาสรุปลุงเนียงก็จะแยกออกนะครับอย่างเช่น อันนี้เป็นสูตรสิบบนสองสูตรนะครับ พอลุงเนียงลงสรุปก็จะลงแยกเช่นสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์ สี่ ห้านะครับ ก็แยกออกนะครับ ก็จะดูเหมือนเยอะนะครับ ทีนี้มาดู สูตรต่อมาก็เป็นสูตรหลักสิบอีกสองสูตรนะครับ สิบสองสูตร ชนตัวเดียวชนสองตัวก็คือศูนย์กับสี่นะครับ ก็สูตรหลักสิบบนสองสูตรนะครับ แยกออกสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์สี่สูตรที่สองได้ศูนย์สามสี่นะครับ ก็สูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์สี่ สูตรที่สองก็ศูนย์สามสี่นะครับ ต่อมาสูตรหลักสิบบนอีกสองสูตรนะครับก็สูตรหลักสิบบนก็ ดู ทั้งหมดก็หกสูตรนั่นแหละครับ มาดูสูตรนี้กันสูตรสิบบนเช่นเดียวกันนะครับ สิบบนสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ เก้า สาม สี่สูตรที่สองได้สี่ หนึ่ง สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้า สาม สี่ สูตรที่สองได้สี่ หนึ่ง สองนะครับ ทีนี้มาดูสูตรหลักหน่วยกันนะครับ สูตรหลักหน่วยสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หก เจ็ดสูตรที่สองได้ศูนย์ สาม หกนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หก เจ็ดสูตรที่สองได้ศูนย์ สาม หกนะครับ แล้วก็อีกสองสูตรหน่วยบน นะครับ หน่วยบนสองสูตรนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งได้เจ็ด แปด ศูนย์สูตรที่สองได้เจ็ด แปดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ด แปด ศูนย์สูตรที่สองได้เจ็ด แปดนะครับ ก็รวมแล้วก็หลักหน่วยทั้งหมดสี่สูตรนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูเลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบน เลขเด่นบนนะครับ สองสูตรแรกนะครับแยกออกสูตรที่หนึ่งได้หก แปดสูตรที่สองได้ศูนย์ สามนะครับ หก แปดแล้วก็ศูนย์ สามนะครับ แล้วก็เด่นบนอีกสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามแล้วก็เก้า สองนะครับ เก้า ศูนย์ สามแล้วก็เก้า สองนะครับสองสูตรนะครับ แล้วก็เด่นบนอีกสองสูตรเช่นเดียวกันนะครับ เด่นบนอีกสองสูตรสูตรที่หนึ่งได้หก เจ็ดสูตรที่สองได้หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ หก เจ็ดแล้วก็หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ และมาดูสูตรสุดท้ายกันนะครับสูตรสุดท้ายบนสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ สี่ ห้า หก สูตรที่สองได้ เจ็ด ศูนย์ นะครับ สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ นะครับ อ่ะก่อนอื่น เราก็มาหาตัวเด่นหลักสิบก่อนนะครับ ตัวเด่นหลักสิบนะครับดูศูนย์ก่อนนะครับชนกี่สูตรนะครับเฉพาะหลักสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับศูนย์ สี่สูตรนะครับ ทั้งหมดหกสูตรนะครับสูตรสิบบนนะครับ ต่อมา เลขสี่นะครับ สูตรสิบบนหกสูตรนะครับ ชนหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับสี่นี้ชนทั้งหมดห้าสูตรจากหกสูตรนะครับ เก้านะครับ หนึ่งสูตรสองสูตรชนสองสูตรนะครับจากหกสูตร แล้วก็สามนะครับสองสูตรจาก หกสูตรนะครับ ที่เหลืออย่างละสูตรก็ลุงเนียงจะไม่ลงนะครับ ทีนี้มาดูหลักหน่วยกันนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยนั้นนะครับมาดู หกก่อนนะก็เจ็ดก่อนนะครับเจ็ด หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับเจ็ด สามสูตรนะครับ จากสี่สูตรนะครับ แล้วก็หก หนึ่งสูตรสองสูตรนะครับ หก สองสูตรจากสี่สูตรนะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่งสูตรสองสูตรสองสูตรจากสี่สูตรแล้วก็แปด หนึ่งสูตรสองสูตรจากสี่สูตรนะครับ อ่ะทีนี้เป็นสูตรเด่น สูตรเด่น สูตรเด่นนี้นะครับ เรามาดูว่า เลขอะไรได้อะไรบ้างนะครับมาดูเลขศูนย์ก่อนนะครับ ศูนย์ อยู่ในนี้มีกี่สูตรนะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนะครับก็เท่ากับบวกสามนะครับ บวกสามสูตรนะครับ อืม แล้วก็สี่ หนึ่งสูตร สองสูตร สี่บวกอีกสองสูตรนะครับ เก้า หนึ่งสูตรสองสูตร บวกอีกสองสูตรนะครับเก้าบวกอีกสองสูตร สามนะครับ หนึ่ง สองนะครับก็บวกอีกสองสูตรนะครับ ทีนี้เจ็ดนะครับเจ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับ เจ็ดบวกอีกสามสูตรนะครับ หก หนึ่งสูตรสองสูตรบวกอีกสองสูตรนะครับ เอาละทีนี้ เราก็มาดูว่ามีสูตรไหนที่ จำนวนชนหลายสูตรมากที่สุดนะครับ ศูนย์เนี่ย ชนทั้งหมด สี่บวกสามก็คือเจ็ดสูตรนะครับ สี่ ก็ชน ห้าบวกสองก็เจ็ดสูตรนะครับ เจ็ด ชน เจ็ด ชน สามบวกสามก็หกสูตรนะครับสามสูตรบวกสามสูตรก็คือหกสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเลขวิ่งที่ได้นะครับ ก็คือ ศูนย์แล้วก็สี่นะครับศูนย์แล้วก็สี่ วิ่ง ศูนย์ แล้วก็สี่นะครับ จับคู่นะครับจับคู่ จับคู่ก็จะได้ สี่ศูนย์ สี่หกสี่เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด ส่วนแปดนี่นะครับ แปดนี่ ลุงเนียงถือว่า ติดดับนะครับ ใครชอบก็เอาไปจับคู่ได้นะครับ แล้วก็ อีก ก็จะได้ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับ เน้นนะครับ เน้นที่ สี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด ตัวเดียวนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือน มีนา หกแปด นะครับ เอาละครับก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ ลุงเนียง เน้น ที่เลขสี่นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ ไม่จำเป็นจะต้อง เออชอบเหมือนลุงเนียงก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบตัวอื่นก็สามารถไปจับคู่ดูได้นะครับก็คือหลักสิบก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็ ในนี้นะครับ ก็ชอบ ตัวไหนคู่ไหนก็ไปจับคู่เองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เออ ที่ลุงเนียงจับให้นะครับ จับเองก็ได้นะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับลุงเนียงเน้นให้ตัวเดียวนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม นำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับทุกตัวเลขนั้นเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเอาละครับ